สวัสดีครับเมื่อเช้าดูข่าวนะครับว่ามีรถเก๋ง นะครับหลบหนีตำรวจแล้วก็ขับรถเบียด รถมอเตอร์ไซค์ตำรวจนะครับซึ่งกำลังกวดติดตามอยู่บน ทางกาญจนาภิเษกซึ่งเป็นตำรวจทางหลวง จนทำให้ รถตำรวจนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะฮะล้มลงแล้วก็ทำให้ตำรวจถึงแก่ความตายนะครับ ฟังข่าวแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าคนเราไม่มีจิตสำนึกเลยนะครับนะคุณขับรถแบบนี้นะคุณไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่น และยิ่งถ้าทำผิดกฎหมาย นะหลบหนีตำรวจแล้วก็ไปชนตำรวจตายเป็นเรื่องที่ น่าเศร้ามากที่สุด นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับคนตายด้วยนะครับ คืออย่างนี้ผมอยากจะมาให้ความรู้ทางกฎหมายที่ผ่านมานะครับมีคำพิพากษาฎีกานะครับปีพ.ศ. 2531 ฎีกาที่ 3322/31 ตำรวจไปค้นรถบรรทุก นะครับแล้วก็ตำรวจก็โหนตัวอยู่บนบันไดรถ จำเลยกระชากรถออกไปอย่างเร็วไม่ยอมหยุดตำรวจตกมา ศาลฎีกาบอกมีความผิดฐาน ทำร้ายร่างกายตำรวจนะในขณะปฏิบัติหน้าที่มีความผิดตามมาตรา 298 แห่งประมวลกฎหมายอาญา นะครับเพราะว่าการกระทำลักษณะดังกล่าวเป็นการย่อมเล็งเห็นผลว่าจะต้องตกจากรถ อันนี้เป็นตัวอย่างของภาคศาฎีกา นะครับก็มีเจตนาทำร้ายร่างกายเท่านั้น นะทำร้ายเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่ส่วนอีกฎีกาครับน่าสนใจครับฎีกาที่ 1697/22 อันนี้ผู้ตายเป็นหญิงขณะเกิดเหตุรถแล่นด้วยความเร็ว จำเลยย่อมเล็งเห็นว่าหากผู้ตายตกลงจากรถอาจตายได้ นะครับอันนี้ก็จะมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา ดังนั้นคดีนี้ก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดไปดูประจักษ์พยานพยานแวดล้อมว่า ขณะที่ตำรวจทางหลวงขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเร็วไหมถ้าขับด้วยความเร็ว แล้วก็ผู้กระทำความผิดรายนี้ตบอย่างแรงเจตนาเบียดอย่างแรงอันนี้อาจจะมีความผิดฐาน ฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ซึ่งมีโทษประหารชีวิตนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 289 นะครับนะฮะ ถ้าเป็นกรณีอย่างที่ผมว่านี่ก็อาจจะโดนข้อหา ฆ่าเจ้าพนักงานนะมาตรา 289 วงเล็บ 2 นะต้องระวังโทษประหารชีวิตนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ